1 ตุลาคม 2565 ปรับค่าแรงขั้นต่ำใหม่ HR และนายจ้างควรบริหารจัดการอย่างไร ให้ต้นทุนไม่บานปลาย ค่าแรงไม่แซงกัน เมื่อมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเมื่อไหร่ ย่อมส่งผลให้สถานประกอบการมีต้นทุนค่าจ้างเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่นายจ้างต้องเตรียมตัวคือ หาแนวทางปรับค่าจ้างที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ต้นทุนไม่บานปลาย ไม่ให้เกิดปัญหาแรงงานตามมา เช่น การจ่ายค่าจ้างที่ขัดต่อกฎหมายแรงงาน ปรับเงินเดือนคนใหม่แซงคนเก่า หลักสูตรการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำฐานใหม่ ตามกฎหมาย 2565 สิ่งที่นายจ้างต้องปฏิบัติให้สอดคล้อง หลักสูตรนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าอบรม มีความรู้ความเข้าใจ หลักการจ่ายค่าจ้างให้ถูกต้องตามกฎหมายใหม่ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำหลักการและเครื่องมือไปประยุกต์ใช้ในการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ และเพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายพนักงาน เพื่อให้การบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ